เอาละครับ สวัสดีชาว eFootball ทุกคนด้วยนะครับผม และในคลิปนี้นะครับทุกคนผมจะจับตัวนักเตะฮะที่ผมได้สุ่มมาครับผมในแพ็ค Player of the Week ทั้ง สอง แพ็คนะครับผม ยู ซี แอล แล้วก็ของลีกนะฮะมารวมกันในทีมเดียวกันนะครับผมมีทั้งหมด หก ตัวนะครับผมตัวฟรีผมยังไม่สุ่มนะเพราะยังไม่ ทำกิจกรรมนะฮะมีสีม่วงสามนะครับเขียวสามนะฮะมีใครบ้างผมไปดูกันนะครับสีม่วงนะฮะจะมีที่ครับผมซาก้าผมสุ่มได้แต่ตัวดีๆนะครับในแพ็คสัปดาห์นี้นะถือว่าคุ้มนะฮะหกตัวนี้นี่ครับซาก้านะฮะคุ้มมากๆผมตันเก้าเก้านะฮะถ้าแบบผมว่าถ้าแบบมี boost code นะฮะน่าจะมีตันร้อยกันบ้างนะครับบางตัวนะหรือว่าอาจจะแบบเพิ่มมาสักหนึ่งแต้มนะครับผมนี่ครับต่อไปครับผมโรดิโก้นะฮะแพ็ค ยู ซี แอล เหมือนกันนะฮะแพ็คม่วงๆนะครับปั๊บสองตัวนะครับตัวที่สามครับนี่ฮะนูเนสครับผมอาจจะวะ <laughs> นี่ครับเป็นตัวของแมนซิตี้นะฮะจริงๆเล่นกลางรุกนะแต่เล่น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะครับผมนี่ตำแหน่งเขาเป็นกลางรุกนะฮะแต่ผมว่าผมลองเล่นไปหลายตาแล้วนะครับรู้สึกว่าพี่แกเขายืนแบบกลางรุกแบบแปลกๆนะฮะยืนกลางนะ ซี เอ็ม เอฟ นะครับรู้สึกว่าจะดักบอลได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผมพี่แกนะตัวนี้นะม่วงสามตัวผ่านไปแล้วนะฮะต่อไปผมเขียวครับมีปัปเป้ครับผมที่ผมอยากได้ที่สุดในแพ็คนะฮะปัปเป้ร่าง hole player นะครับนี่ครับเอายืนกลางรุกเลยนะฮะตันร้อยหนึ่งด้วยนะฮะแล้วก็มีกองหลังครับผมนี่ครับผมกองหลังของใครฮะกองหลังของอินเตอร์ไงจ๊ะดูทรงแล้วเฮ้ยตัวก็ใหญ่นะครับสไตล์บิวอัพน่าใช้ได้นะครับแล้วก็โกฮะตัวบ๊วยสุด <laughs> ตัวบ๊วยสุดผมได้มานะแต่ถือว่าโอเคครับถ้ารวมๆนะฮะตัวนี้ครับบอกเลยว่าเป็นสไตล์ defensive นะฮะแบบพวกคล้ายๆโอลิเวอร์คานโอบักอะไรประมาณนี้นะครับผมคล้ายๆกูตัวนะผมว่าน่าจะรับลูกแบบหนึ่งหนึ่งมีโอกาสรับได้ค่อนข้างดีนะครับผมผมขอดูนิดนึงกองหลังอินเตอร์นะฮะเรื่อง speed นะครับอยากรู้ speed นะฮะลืมดูครับผม speed พี่แกนะครับหือหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด อย่างช้าครับต้องพึ่งลูดิเกอร์แล้วนะฮะว่าจังหวะวิ่งแซงนะครับผมแต่ดูครับว่าเรื่องการดักบอลเรื่องการเข้าบอลนะจะดีขนาดไหนนะฮะแต่ละตัวนะครับและดูกันว่าในเกมอ่ะใครจะเด่นสุดนะฮะไปครับ let's go
A few moments later.
มาลงท้เกมมาแล้วนะครับผมได้เวลาลุยฮะก่อนเข้ารับชมผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะฮะไปครับผมมาจูบิลี่แฮมครับนูโน่เมนเดสฮะนูโน่เมนเดสผมว่าน่าผมน่าจะน่าน่าจะแลกมานะครับแต่ดูแบบค่าพลังรวมๆเขาแบบ speed ดีอย่างเดียวนะฮะแต่แบบดูรวมๆเขารับดีเหมือนนะนูโน่เมนเดสนะฮะไปแลกมาครับผมดูกันว่าใครจะโหดนะครับโอ้โหยิงไปนะฮะข้ามคานเราลุยในดิวิชั่นนะครับผมนี่ครับเออผม stream อยู่ในช่องทาง TikTok นะฮะสองทุ่มเป็นต้นไปแล้วผมมาดูกันได้นะครับ
Peligrosos pueden resultar estos
หรือว่าจะมาเล่นกับผมก็ได้นะฮะมีทั้งแบบจองคิวผมจองคิวแบบรัดคิวเลยนะฮะ donate นิดเดียวครับผมแล้วก็อ่า <coughs> มีแบบคิวคนดูนะฮะทายพงทายภาพนะครับมาลุ้นร่วมสนุกกันได้นะฮะครับผมไปครับใครจะบอกเลยว่าใครจะ แบบดีสุดนะฮะในแพ็คที่ผมสุ่มมานะครับ ในเกมนี้ใครจะแจ๋วสุด ม้วนฮะของม้วนสายม้วนผมสายม้วนครับก็ซาก้าครับซาก้าเข้ากลางครับเข้ากลางครับซาก้าซาก้าครับแบกบท จะลองซาก้าโชว์นะฮะไม่รู้ครับตอนนี้วิ่งก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ฮะ speed ไม่ค่อยดีครับแต่เรื่องการรับจะรู้จะดีหรือเปล่านะฮะแต่ดูรูดิเกอร์ผมแน่นอนอยู่แล้ว ไปครับโรดิโก้ครับมาฝากหนึ่งสองฮะ โอ้ไม่ได้ครับโรดิเกอร์โรโรดิเกอร์บ้าเลยไอ้บ้าโรดิโก้เออ มาฟาบิโยครับไม่ออกฮะริมเส้นครับไปเลยครับโรดิโก้ โรดิโก้ครับจะเปิดโหม่งไหมฮะไม่เปิดโหม่งครับโรดิโก้ตัดเข้ามาครับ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 ตัดมาทีหนึ่งแล้วหลอด ไม่ได้ไปทัดออกฝั่งซ้ายมาเพื่อน ฝั่งซ้ายคือหายแล้วเมื่อกี้ได้ยิงชัวร์ๆฮะ อันกลางครับปั๊บโอเคฮะ ไปฟาบิโย ฝาหนึ่งสองครับไปครับผมเบิร์นมาครับ โจต้าวิ่งไหมฮะ อืมไม่ได้ครับโจต้าไม่วิ่งครับ
Es un ejemplo perfecto de lo que no
อย่าบอกนะว่าตอนนี้ โจโจต้าผมยังเถื่อนนะไม่เอานะ
hay que hacer en un contragolpe. La indecisión y la falta de criterio terminaron diluyendo
ผมเอาตัวอื่นมาแบบ มาแบกกันนะ ไปครับโรดิโก้ฮะ
clara
เข้ากลางปั๊บ ปั๊บ
posibilidad de gol.
หลอนม่วงม่วงครับเออมาก่อนฮะลูกแรกครับผมจากโรดิโก้ฮะ บอกเลยครับโรดิโก้ไม่ผิดหวังจริงที่แบบได้มานะครับ พี่แกเล่นได้ กองหน้าปีกซ้ายปีกขวาเล่นได้หมดนะฮะแล้วแบบยิงคมด้วยทุกคนที่แบบผมชอบเลยเด่นๆคืออย่างหนึ่งเลย เท้าซ้าย very high ฮะ เท้าซ้ายคือแบบยิงดีมากๆเลยครับผม เถื่อนๆเลยเท้าซ้ายนะครับอาโจตาบอลฮะ ออกซ้ายผมเอ้าชิบหายส่งผิด
Nos tiene acostumbrados a este tipo de cosas.
<laughs> ส่งผิดนะ
Cuando el equipo más lo necesita, siempre responde.
มาครับ ฟาบิโยครับอ่านนะยังไงครับคริสเตียโนโรนัลโดเหยียบให้เบนเบนนะฮะบอกเลยอะไรยิงยากนะเสาแรก เฮ้ยอะไรอะ เวอร์ปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ไม่อันนี้คือโกผมเนี่ยผมถามจริงเหอะ อันนี้โกผมว่าขอดูภาพช้าอย่ากดนะ โกผมแน่ๆครับลูกนี้ โกบัวสุดนะ นึกว่าจะเฮ้ยมันมาเป็นเป็นโกมามืดปะมาแบบ
No me sorprende. Nunca se desanimaron después de quedar abajo en el marcador.
มาโหดๆนะ ฮะ แต่ไม่ใช่ผม
Fueron a buscar el empate sin desesperarse, sin desordenarse.
ตาม สภาพที่เห็นเมื่อกี้ แม่ง งงจัดเบนครับเบนวิ่งอยู่แล้วเนี่ยฮะเราอ่านเบนนะผมเขาจะจ้องเบนนะฮะเห็นปะ
Resultado.
ปีปาเป้ปาเป้ไม่ลงเอาฮะ
Esto es lo que pasa cuando le das espacios a jugadores con estas condiciones.
นี่ครับ นูเนสนะครับต้องดูนูเนสป่ะ ถ้าผมแบบอ่านชื่อใครผิดบอกก็ได้นะ
Solo, nadie le salió el cruce.
นะจูนฮะจูนเข้ากลางปาเป้ผมปาเป้ส่งฮะเบนเหนียวเบนเหนียวเบนเหนียวเฮ้ยเซฟว่ะ
Eso es un desajuste imperdonable.
เห็นปะลูกใกล้ๆเนี่ยมันเซฟได้ทุกคนเพราะตัวนี้แบบมันยืน ตำแหน่งค่อนข้าง
Quitarle mérito al equipo que empató,
ดีนะครับสไตล์ดี เป็นสีบนะ
pero el rival le dio una mano enorme.
แต่ไม่รู้มีโลพันหรือเปล่านะฮะ
Cuando hicieron el gol,
เรื่อง การ
sacaron el pie del acelerador.
ส่งไกลแรงๆนะครับผม ต้องลองดูครับ รูดิเกอร์มองฮะซาก้าไปครับผมซาก้าแหวกหมดนะไม่สนลูกใครไปครับผมซาก้าแหวกหมดนะไปครับผมซาก้าโอ้เจอมาเกเล่วะไม่ไหวทุกคนถ้าเจอมามาเกไม่ไหวฮะ มาเกพี่แกเขาบี้สุดอะ พี่แกเขาบี้สุดจริงฮะดักมันก็ดีนะครับมาเก คือหลังครับปลอดภัยสุดอ่าตอนนี้ฮะดูเรื่องการเปิดบอลซิแม่นไหมฮะ ไม่ค่อยแม่นนะผม แต่ถือว่าถ้าแบบใคร full inter นะผมว่ากองหลังวันนี้ก็ถือว่าอันดับต้นๆอยู่นะ มีแบบพวก feature นะฮะก็คุ้มนะครับผมฝากครับ ออกมานี้ฮะซ้ายผมไปครับ นูเนส เพื่อน
Anunció el pase y se interpuso bien en la trayectoria.
แทงติดไง วะ ยังไงปาเป้ครับแทงมาคารินเบเซม่าเบเซม่าดึงเข้ากลางครับผมโอเคครับเอ้าล้ำหน้าฮะ นึกว่าพี่โดได้จะพลิกยิงซะแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอดูโกนะครับเดี๋ยวรอโกได้บอลนะ จะลองมาเปิดไกลๆดูนะฮะถ้ามีถ้าแบบมีมี skill ถือว่าแจ๋วเลยนะ ถ้าไม่มีก็ไปเปิดเพิ่มเอาก็ได้นะฮะแต่เปิดจะยากหรือเปล่านะครับต้องรอลุ้นนะจ๊ะ ไปครับฝั่งนี้ไม่ล้ำจานไม่ล้ำจานจิ้มหน่อยจิ้มหน่อยไปแล้วครับเจงโก้ฮะฝ่าแล้วปาเป้รอปาเป้ไปแล้วจู้ปาเป้ครับหักเข้ามาฮะหักเข้ามาแล้วหลอดม่วงม่วงซ้ายครับผม สองเม็ด บอกเลยฮะคีเรนเอ็มปาเป้ล่างนี้นะครับซ้าย very high เหมือนกันนะ คือแบบผมแบบจะดูอย่างแรกเลยครับคือแบบซ้ายเขาดีหรือเปล่านะฮะถ้าซ้ายถ้าถ้าซ้ายเขาดีอะคือแบบผมชอบมากๆเลยนะครับแต่ละตัวนะเพราะว่าแบบบางทีผมแบบจะ
Una cierta cuota de suerte.
ยิง ซ้ายบ้างนะฮะ
La pelota dio en el palo y se metió, pero igual
บางทีแบบถ้าเขาดัก ถ้าเขาดักดักขวาเราเราก็ยิงซ้ายนะครับ มันคือการพลิกแพลงนะฮะ ส่วนมากเฮ้ยถ้าใครแบบเห็นเฮ้ย คนนี้ถ้าเท้าซ้ายเนี่ยหว่าคือแบบเราเล่นเรารู้ใช่ไหมเราก็จะดักฝั่งเขาซ้ายของเขาไปซะส่วนใหญ่นะฮะสมมติซาก้านะ อยู่ปีกขวาเนี่ยเฮ้ย ถ้าเท้าซ้ายมีโอกาสที่จะเปิดโมงหรือว่าโอกาสที่ตัดเข้ายิงฮะดักแค่นั้นเองนะครับแต่ถ้า
La ventaja en el marcador es mínima, igual que la diferencia que hubo entre los dos equipos.
บางทีแบบเฮ้ย เราหักเข้าแบบเราแบบหักตัดในมาฮะเท้าซ้ายเรายิงแล้วแต่เขาดัก
Si mantienen este nivel de juego, el partido
เราเราหักเข้าขวายิงขวาก็ได้นะครับ
se va a definir solo por algún detalle.
มันคือการพลิกแพลงนะฮะในแบบเรื่องแบบการใช้เท้าที่ข้างที่ไม่ไม่ถนัดนะครับผม แต่ถ้าแบบถนัดสองข้างเนี่ยก็แจ๋วแต่โจต้าหลุดไงไม่ล้ำจานอย่ายกมือ ใส่หมดอะโจต้า ต้าผมบอกก่อนว่าเป็นร่างเสร็จแบบนานมากเลยนะครับแต่แบบมันยังมันโหดอะนะฮะมันโหดมากครับผมสปง speed ต้นนะฮะแบบวิ่งหายหมดนะฮะ แล้วเรื่องแบบความคล่องตัวครับเรื่องความคมอะครบเครื่องครับโจต้า ปาเป้ครับขึ้นหม่งครับจูดเบลแฮมยังไงจูดแทงมาฮะปาเป้โอ้โหชิบหายแล้วลูฟิโก้ครับฟิโก้เปิดหม่ง ถ้าจำไม่ผิดนะฟิโก้จะเปิดหม่งซะส่วนใหญ่นะครับ บอกไม่ได้ฮะเพื่อนออกไปไปครับฟัมโยจิ้มหน่อยโอเคครับออกครับเพื่อนออกครับเพื่อนแต่บอล ช้าฮะ เอาจริงถ้าแบบเป็นสไตล์ผมนะผมว่านูเนสเนี่ยผมไม่ค่อยถนัดเท่าสักเท่าไหร่นะฮะจะแบบว่ามาแบบเป็นตัวเก็บบอลในแดนกลางถือว่าพอใช้ได้นะครับแต่ถ้าแบบเป็นตัวขึ้นเกมลุกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับผมเพราะมันช้านะฮะ ออกซ้ายไปครับซาก้าไปแล้วผมซาก้าวิ่งแล้วจ้าไปผมซาก้าวิ่งแล้วครับตัดในครับซาก้าตัดในฮะตัดในผมตัดในครับตัดในครับตัดในฮะ เข้าขวาก็ได้มั้ง เป็นไงของจริงออกเถอะออกเถอะออกเถอะโอเค เนี่ยบอกเลยว่าเขาแบบดักผมเปิดมงนะผมหักเข้าในเนี่ยเห็นปะ เหมือนว่าซาก้าเท้าขวาก็จะไฮเหมือนกันนะครับ อยู่ในขั้นที่ดีนะฮะ ผมใช้ตัวหลังยิงด้วยเอ้า
Entró para darle vértigo y ritmo.
ปั๊บ แต่หลอกนิดนึงฮะไม่ได้
Vamos a ver si el equipo lo puede aprovechar.
นะครับสวยฟัมโยอ่ะไม่ถึงครับนี่ฮะปั๊บหลอกครับโอเคโอ้จานเรียกฝาผมนี่เป็นไงกำลังอินเตอร์ผม หกตัวที่ได้มาจะคุ้มค่าไหมในเกมนี้ครับรอชมนะแต่ละตัว เผื่อคนดูได้แบบแบบบางบางคนนะฮะอาจอาจจะได้แบบตัวเดียวกับผมนะ ก็ก็ก็ได้ดูไปด้วยนะฮะ ว่าแบบเฮ้ยมันดีหรือเปล่าวะหรือมันไม่ดีวะประมาณนี้นะครับ เอาปัปเป้ครับ หลอกอย่างผิวฮะเนี่ยเล่นกลางรุกปัปเป้ผมว่ามันผิวนะ กลางครับแบบมันมันมันต้องเป็นตัวที่แบบอ่ามีความสามารถเฉพาะตัวดีครับผมแล้วก็เรื่องคล่องตัวเรื่องความเร็วนะครับในแบบตัวกลางรุกนะฮะจะดีมากๆนะครับ ไปฮะเปิดมาแบบนี้ผมโคกดิปะเป้ ไม่ได้ฮะแตะไปนิดนึงเพื่อนไม่ได้ครับผม ยังไงครับซาร่าครับซาร่าฮะเฮ้ยซาร่าเป็นตัวที่ค่อนข้างไวนะครับ เรื่องวิ่งแข่งก็จะสู้เขาไม่ค่อยได้ฮะแทงกันนู้น
Es lo que pasa cuando no atacás de forma ordenada.
ซาก้า กาอยู่หลังเขานะฮะ เอากดผิดครับไม่เป็นไรเพื่อนมงมาซาก้า ได้เพื่อนคนนึง ยืนงงๆสี่ห้าคน เมสซี่เมสซี่เมสซี่ครับปาเป้หลุดชิบหายแล้วเพื่อน โอเคเฮ้ยโกของเอาเฮ้ยดูดิ
Atacando
มี skill ป่ะ
de esa forma.
ไม่มีฮะแต่มี skill อะไรสักอย่างเลยแหละ โยนเตะ อย่างไกลครับผมแต่ถือว่าไม่แรงอ่ะไม่พุ่งนะฮะ
Ahora se va a poner más interesante.
อะไรครับโดอะไรครับโดอะไรครับโดโรดิเกอร์ผมนะเว้ยแทงผ่านกลางด้วยตรงนี้โรดิโก้ไปฮะ ตัดว่าโรดิโก้โดนสองนะครับสามตัวเมื่อกี้นะฮะจะสู้ยังไงโรดิโก้ไม่ไหวเพื่อนให้แค่แก้ตัวผมให้คุณแก้ตัวไปครับริมเส้นฮะริมเส้นโรดิโก้ไปครับโอ้โหโรดิโก้ speed นะฮะบอกเลย เล่นหน้าเหมือนลุงลูมเลยทุกคนโรดิโก้นะครับเวลาเล่นหน้านะเรื่องการแตะบอลนะ อ้าว ไม่ออกเพื่อนโรดิโก้ครับทำได้ฮะ ทางไหนครับผม เอาปาเป้ได้อยู่ฮะเป้คลองตัวครับปาเป้คลองตัวครับปาเป้คลองตัวฮะ เป้คลองตัวผมปาเป้ไปครับปาเป้ไปฮะปาเป้ไปครับผม จับทันที่นะโอ้โหโดนบีบอ่ะดูโน่เมนเดสบีบจัด อ่ะ
Al ver que el equipo rival no te lastima,
แต่ละตัวผมใช้แบบความสามารถ เฉพาะตัวให้เห็นนะเอ้ยดักบอลดีได้อยู่ตรงนี้นะฮะ
a veces te tentás en empujar de más, pero en este tramo del partido hay que cuidar la pelota.
ไปครับ ฝากกลาง ไปเพื่อน กองหลังฮะกองหลังขึ้นเติมครับบิวอัพ ฝากครับหนึ่งสองครับตายไหมฮะโจต้าพลิกไปจะออกข้างไปเพื่อน มันแม่นยำโอเคซาก้าไปครับผมซาก้าไปฮะตัดเข้าในครับซาก้าปั่นโค้งๆไม่ได้ครับ สำหรับผมจะไม่เปิดโหม่งเลยนะฮะจะแบบให้แบบเห็นศักยภาพของนักเตะนะครับที่เราจะแบบมารีวิวนะฮะวันนี้รีวิวหกตัวคลิปนะ คลิปนี้รีวิวหกตัวนะฮะบอกก่อน
Substitution on the field.
ถือว่าดีนะแต่ละตัว เวลาจะหมดยังวะ
Cristiano Ronaldo.
โอ้นักเตะนะฮะหลอดใกล้หมดแล้วน่าจะประมาณหกสิบเจ็ดสิบนะนาที ไปครับปาเป้จิ้มหน่อยโอเคไปครับออกฮะไปอือหือแทงเกือบสวยครับโจต้า ดีแล้วเพื่อนไม่เป็นไร ยังไงครับริมเส้นวะเราริมเส้นโอเคฝากครับใครนี่
Intuyó el envío y se la jugó.
โรดิโก้ฮะไปครับโรดิโก้
Era un contragolpe soñado.
ดับทันครับดับบรรทัดครับผมไปครับโรดิโก้ฮะโรดิโก้ไปเข้ากลาง
Tenía opciones de sobra para elegir,
ครับเข้ากลางครับ ดับบรรทัดที่หนึ่งฮะ
pero se equivocó de manera increíble, casi
โอ้ดับบรรทัดต้องออกซ้ายดิเพื่อน เกือบสวยแล้วเพื่อนไม่เป็นไร
con displicencia.
ริมเส้นครับไม่เห็นต้องส่งก่อน
Minutes has been indicated.
โอเคฮะเอ้าคิมิดพลิกได้ไม่ล้ำครับจานส่งคิมิดอีกทีฮะ เปิดโหม่งมาครับโรดิใครจะเปิดได้โหม่งได้มั่งโรดิโก้ฮะโหม่งได้ครับผมเอาแล้วจบแล้วเหรอ ไวแท้เกมนี้
Un envío ejecutado
ไปครับฝั่งฮะขอจบ
cuando
ไป ไวเท่ฮะแต่บอกเลยว่า <coughs> แต่ตัวที่ผมรีมารีวิวนะฮะได้แบบโชว์ฟอร์มค่อนข้าง ดีนะผม ค่อนข้างดีนะฮะใช้ได้ใช้ได้ในเกมนี้ครับผม แต่ตัวนะฮะเดี๋ยวดูกันนะฮะว่าใครจะเป็น Man of the Match นะฮะแต่คงรู้แล้วแหละจากภาพเมื่อกี้นะฮะ มาผม แพ้แดมแถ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 มปับ อ่ะของเขาด้วยว่ะ <laughs> ของเราฮะ เป็นโรดิโก้ครับผมนี่ครับ เดี๋ยวเอาของผมแอบก่อน นี่ฮะ เห็นปะ โรดิโก้นะฮะ เจ็ดจุดศูนย์นะครับ เท่ากันนะ เป็นอ่า คิมมินะฮะ เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็ปัปเป้ครับ เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะ แล้วก็โรดิโก้ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผม โจต้า เจ็ดจุดศูนย์ นะฮะ บอกเลยว่าอาแพ็คใหม่ของเราติดอยู่สองตัวนะครับ คือปัปเป้นะครับกับ โรดิโก้นะฮะ เออโรดิโก้เห็นปะที่แบบยิงซ้ายคมๆนะครับ แล้วปัปเป้ก็ยิงเหมือนยิงซ้ายมั้งจำไม่ได้นะฮะ แต่ทัดเราหลอกทั้งสองตัวเลยนะครับ แล้วก็จะมีอ่าโจต้านะโจต้าไม่นับแล้วกัน นี่ครับกองหลังครับ หกจุดศูนย์ นะฮะกองหลังใช้ได้ ซาก้า หกจุดศูนย์ นะครับผม ถือว่าทำเกมได้ค่อนข้างดีฮะ นี่ครับนูเนส ห้าจุด ห้าจุดห้า นะฮะ แล้วก็โกเรา ห้าจุดศูนย์ นะครับ ท้ายสุดนะฮะ ก็ตามค่าพลังเลยโก โกก็ตามค่าพลังนะครับ ถ้าใครแบบมีนะฮะ แล้วแต่ถ้าแบบใครมีโกตัวนี้นะ แล้วแบบมีโกที่แบบมันไม่ดีกว่านี้แล้วอะ ก็เอาตัวนี้ใช้ฮะ <laughs> คือถือว่ายังโอเคยังใช้ได้นะครับผม แต่นูเนสผมผมว่าสำหรับผมนะ มันไม่เข้ามือสำหรับผมนะฮะ แต่คนอื่นอาจอาจอาจจะเข้ามือนะครับ ใคร full แมนซิตี้นะฮะ ตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับสำหรับ full แมนซิตี้นะ แต่ถ้าแบบเล่นธรรมดานะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดของเรานะครับผม <coughs> โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับ โรดิโก้ของเราไม่ผิดหวังฮะ very good ครับผม โอเคครับ การรีวิวคลิปนี้เป็นไง หกตัวรวดนะ กับแพ็กสัปดาห์นี้ครับผม เดี๋ยวสัปดาห์หน้าค่อยว่ากันใหม่ละกันนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ครับผมคนดูชอบนะครับ หรือว่า คนดูแบบรักผมไหมอยาก support ผมนะ ฝากกดติดตามฮะสำคัญมาก กดไลค์ครับผม กดแชร์ กดกระดิ่งครับผม และที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยฮะ ฝากเข้ามาดูกันทุกๆคลิปให้กำลังใจให้กันด้วยนะครับผม พูดคุยทุกอย่างให้กันได้นะอยากจะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็ไปดูผม stream ได้ครับในช่องทาง TikTok นะฮะ ชื่อช่อง KAMPON X nine เหมือนกันเลยนะครับผม ไปดูผม stream ลง rank หรือว่าเล่นกับคนดูได้หมดเลยนะฮะ จองคิวก็ได้นะครับผมได้ทุกอย่างเลยนะครับ มีทายนักเตะนะ มาดูกันได้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผม บ๊ายบาย จุ๊บๆ โอ้โห